รถอุ้มดิ ลูกใครครับ โอ้แม่ยังช็อกอยู่ไอ้เหี้ย ลูกใครอะ
โอ้โหแล้วดู
โอ้โห อยู่
กลางถนนของจริง
กลางถนนจริงๆนะคะพื้นถนนก็ร้อนรถก็วิ่งกันตามปกตินะคะ
ฮะ
เนี่ยเป็นนาทีที่คุณไกรฤกษ์ชัยศรีชุติชัยลงจากรถไปอุ้มทารกที่คลานอยู่กลางถนนพร้อมกับรีบตะโกนหาพ่อแม่เด็กระบุข้อความว่าระหว่างเดินทางไปวัดเจอทารกคลานออกมาจนถึงกลางถนนแล้วอะค่ะผู้ปกครองควรดูแลบุตรหลานของท่านให้มากกว่านี้อันตรายมากนี่คือข้อความที่ได้มีการโพสต์เอาไว้นะนายไกรฤกษ์บอกว่าเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมาตัวเองกับเพื่อนขับรถมุ่งหน้าไปวัดห้วยด้วนหลวงพ่อพัดอยู่ที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ระหว่างทางช่วงอำเภอชุมแสงก็สังเกตนะคะว่ารถข้างหน้าเนี่ยเริ่มชะลอคนขับคันหน้าโบกมือให้คันอื่นระวังเมื่อตนสังเกตดีๆก็พบว่ามีทารกคลานอยู่กลางถนนซึ่งตอนนั้นตกใจมากจึงรีบวิ่งลงไปอุ้มเด็กแล้วก็นำกลับไปให้ญาติทันทีที่อุ้มขึ้นมาเนี่ยหนูน้อยร้องไห้ด้วยความตกใจ
ตอนนั้นก็ตกใจครับตอนเห็นตอนแรกก็ตกใจครับ แล้วก็ ลงไปช่วย แล้วก็ถามหาพ่อแม่เด็ก ตะโกนถามว่าใครคือพ่ออะไรประมาณนี้ครับคือพ่อแม่อะไร
ทางพลเมืองดีก็รีบเอาเด็กส่งคืนครอบครัวนะคะและปรากฏว่าบ้านของเด็กนะคะ
แล้วก็บ้านตรงข้าม เป็นร้านค้าครับเขาก็ชี้ให้ดูบอกว่าบ้านหลังนี้
อยู่ห่างจากจุดนี้ 30เมตรนะ
ผมก็เดินเข้าไปแล้วก็ตะโกนเรียกเขาอีกทีครับ
แปลว่าน้องคลานมาไกลขนาดนี้เลยนะคะ
ก็สักพักหนึ่งก็
ครับ
ทีนี้คนที่มารับเด็กเนี่ยเป็นผู้ชายวัยกลางคนก็ยังไม่ทราบว่าเป็นพ่อหรือเป็นญาติหรือเปล่านะคะแต่หลังรับเด็กไปแล้วเนี่ยก็ขอบคุณแล้วก็รีบพาเด็กเข้าบ้านทันที
กำลังเดินตามไปวัดห้วยด้วน แล้วหลวงพ่อพัดครับ แล้วก็ระหว่างทาง เห็นเด็กคลานออกมากลางถนน ตอนนั้นก็ตกใจครับตอนเห็นตอนแรกก็ตกใจครับแล้วก็
พอคลิปถูกแชร์ออกไปโอ้โหเป็นกระแสเลยแม่ของหนูน้อยก็เลยทัก Facebook ส่งข้อความมาขอบคุณพลเมืองดีที่ช่วยลูกเขาเอาไว้นะคะ
ลงไปช่วย แล้วก็ พ่อแม่เด็ก ถามว่าใครคือพ่ออะไรประมาณนี้ครับคือพ่อแม่อะไร
แล้วก็ให้เหตุผลว่าเฮ้ยทำไมอยู่ๆลูก
แล้วก็บ้านตรงข้าม
คลานมาถึงกลางถนนแล้วไม่รู้เนี่ยแม่บอกว่า
เป็นร้านค้าครับเขาก็ชี้ให้ดูบอกว่า
คลาดสายตาจากลูกเพียงแค่ไม่นานเองไม่คิดว่าลูกเนี่ยจะคลานไปไกลได้เร็วขนาดนี้ค่ะ
บ้านหลังนี้ เห็นเด็กคลานออกมากลางถนน ครับ ตอนนั้นก็ตกใจครับตอนเห็นตอนแรกก็ตกใจครับแล้วก็ลงไปช่วย
ยูเฟอร์แคป24ย้ายค่ายมาเล่นกับเราตอนนี้ รับโบนัสฟรี 120%เว็บตรงมั่นคงแตกง่าย add ไลน์เข้ามาเลย @cap24 หรือกดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย
แล้วก็ถามหาพ่อแม่เด็กตอนคลานออกมาไม่มีครับไม่ร้องอยู่บนถนนก็ไม่ร้องครับ ผมไปอุ้มแล้วถึงน้องถึงจะร้อง
ทีนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยมาแสดงความเห็นก็เป็นห่วงละกลัวน้องจะเกิดอันตรายนะคะมีบางท่านอ้างว่ารู้จักครอบครัวเด็กคนนี้บอกว่าแม่เด็กปั่นจักรยานไปซื้อของที่ตลาด
ครับ
ปล่อยลูกให้อยู่กับพ่อ
อืม
บางท่านอ้างว่าพ่อแม่เด็กทะเลาะกันบ่อยก็สงสารหนูน้อยเหมือนกันอยากให้ดูแลลูกให้ดีกว่านี้เพราะเกรงจะเกิดอันตรายนะแต่นี้ย้ำว่าเป็นคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะก็ต้องให้ความเป็นธรรมแล้วก็ฟังคำชี้แจงจากทางครอบครัวน้องด้วย
ครับ ซึ่งทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูความเป็นอยู่ของบ้านพ่อแม่เด็กหน่อยนะฮะ
ค่ะ
พบว่าบ้านปิดเงียบเจอญาติญาติเท่านั้นญาติญาติให้ข้อมูลบอกว่าครอบครัวนี้มีลูก4คนนะฮะ
ค่ะ
คนที่คลานออกไปบนถนนเนี่ยอายุแค่ขวบเดียว ที่ผ่านมาฟังแล้วก็ตกใจ
ค่ะ
ญาติบอกเด็กเนี่ยออกไปคลานบนถนนหลายครั้ง
เด็กไปนี่เห็น
ขีดเส้นใต้หลายครั้ง
แม่มาอยู่
โอ้โหหนูเอ้ย
ทีนี้
อย่างครั้งล่าสุดเขาบอกจริงๆเด็กอยู่ในบ้านกับพ่อและพี่ๆ
มันอยู่ว่าใครเขาพี่สาวมันมั้ง พี่เด็กนะ
เพราะแม่พาพี่อีกคนออกไปทำธุระแต่ลูกคนเล็กกลับคลานตามแม่ไป โดยที่แม่ไม่รู้นะฮะตอนนี้ที่เห็นว่าบ้านปิดเงียบเนี่ยเพราะว่าแม่และลูกๆย้ายไปอยู่กับญาติแล้ว
แต่ก็คอยแฮะ ที่เรารู้อ่ะครั้งสุดท้ายนี่ขึ้นตามแม่เขา
เนื่องจากบ้านหลังปัจจุบันอยู่ใกล้ติดกับถนนมากเกินไปเกรงว่าวันหนึ่งจะเกิดเหตุไม่คาดฝันครับ
เฮ้ยแม่ไปไหน
มันเกิดขึ้นบ่อยไหมครับ
บ่อย แต่ก็คอยแฮะ ที่เรารู้อ่ะครั้งสุดท้ายนี่ขึ้นตามแม่เขา เฮ้ยแม่ไปไหนก็ไม่รู้แม่มาอยู่ทีนี้ มันอยู่กับใครเขาพี่สาวมันมั้งไอ้พี่เด็กนะ เนี่ยเด็กก็มันเด็กนะเนาะมันก็ไม่รู้นะมันก็คานขึ้นไปเรื่อยไงตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วเขาย้ายบ้านไปแล้ว
ห่างถนนเหรอครับตรงนั้น
อินโนมันจะห่างถนน อีนี่มันใต้ถนนแล้วแม่เขาเข้าออกด้วยอ่ะ มันก็ตามเนาะ
แม่เขาทำงานอะไรครับ
ไม่ทำอะไรเลี้ยงลูก4 คน
แล้วพ่อ
ขณะที่เพื่อนนะคะซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านนี้บอกว่าครอบครัวนี้ลำบากนะมีแต่พ่อของเด็กที่ทำงานเลี้ยงครอบครัวอยู่คนเดียวนะคะคือแบกหลายชีวิตนะคะลำบากขนาดไหนขนาดห้องน้ำยังไม่มีเลยนะคะก็อยากให้ทางพัฒนาสังคมลงพื้นที่ไปช่วยเหลือด้วยค่ะ
แล้วทีนี้ส่วนใหญ่จะอยู่กับแม่แต่ว่าวันนั้นอ่ะเขาปล่อยไว้กับพ่อ แต่พ่อน่าจะหลับไม่มีที่ทางทำกินก็อาชีพรับจ้าง
เขาไม่มีที่
คนเดียว
รับจ้างคนเดียว
แล้วก็มันไม่ได้มีทุกวันไม่ได้มีประจำเนี่ยอยากให้มาช่วยเรื่องการกินอยู่เรื่องห้องน้ำเขาก็ไม่มีแถวนี้ก็หยิบยื่นให้บ้างเล็กๆน้อยๆตามที่จะให้ได้
นะก็ฝากเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยด้วยนะคะก็คือลูกเยอะ
ครับ
พอหาเลี้ยงคนเดียวแล้วบางทีมันอาจจะคลาดสายตาเนี่ยอันนี้ยังโชคดีเหลือเกินที่มีพลเมืองดีไปช่วยชีวิตน้องเอาไว้ได้ทันนะคะ
เนาะ แล้วยิ่งญาติบอกว่าเคยคลานออกมาแบบนี้หลายครั้งนี่มันน่าตกใจแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เขาย้ายบ้านไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ย้ายไปอยู่กับญาติในพื้นที่ที่ไม่ได้ติดถนนแบบนี้แล้วหวังว่าการเลี้ยงดูการดูแลเด็กๆของครอบครัวนี้จะดีขึ้นแล้วกัน
ค่ะ